มันมันจะเอาอะไรไปสู้กับพวกมิจฉาชีพล่ะครับ เห็นไหมประชาชนคนธรรมดาเนี่ยไปดูอย่างนั้นเขาก็นับถือละเห็นไหม คนเรานะครับถามว่าโง่ไหมมันเขารู้ไม่ทันนะครับ นะครับเออแต่ถ้าคนทั่วไปเขาเรียกว่าคนโง่เขารู้ไม่ทันอ่ะเห็นไหมสมัยเมื่อก่อนเนี่ยแม้หนังอ่ะนะครับขวานฟ้าหน้าดำอ่ะเหาะนะครับในทีวีนะครับเมื่อก่อนเป็นขาวดำนะครับเนาะผู้แก่ผู้เฒ่านั่งดูก็ไหว้กันอย่างเงี้ยโอ้ยนะครับเนาะโอ้เจ้าพระคุณทูลหัวเอ้ยสาธุนะครับโอ้ยนะครับอาพ่อเมืองนะเร็ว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 เนี่ยเนี่ยขวานฟ้าหน้าดำเข้าเหาะไปแล้วนะครับไปทางนู้นแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็รอโฆษณามานะครับนะนะครับอืมขอโฆษณามาอยู่นะครับเนี่ยขวานฟ้าหน้าดำนะครับเห็นไหมเออนะครับชาวบ้านเขาก็ยกมือไหว้กันสนั่นหวั่นไหวนะครับคือเขาอินกับเรื่องนะครับเขาคิดว่านะครับความวิเศษมันมีจริงนะครับไม่รู้ว่าเขาที่ไหนนะครับเขาวงกตที่ไหนไม่รู้บอกคุณดูหัวเอ้ยมาเร็ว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 พอมึงเดี๋ยวไม่ทันนะนะครับตอนนี้ขวานฟ้าหน้าดำกำลังเหาะอยู่นะครับก็กราบทีวีพงบพงบไปเห็นไหมล่ะขวานฟ้าหน้าดำนะขวานฟ้า หน้าดำนี่นะครับเหาะอย่างนี้นะครับนะเหาะปิ้วปิ้วนะครับไปปราบยักษ์นะครับนะโอ้ยนะครับแล้วก็โอ้ยนะครับนะนะครับตีกันป้งปังป้งปังนะครับเอาขวานสับแผ่นไม้ปั๊มปั๊มปั๊มนะครับไอ้ยักษ์มาแล้วพ่อมึงตายแล้วนะครับขวานฟ้าหน้าดำของเราจะเป็นยังไงขวานฟ้าหน้าดำก่อนนะครับเนี่ยโอ้ คนโง่จงมานะครับนะอ่ามาเพื่อ ว้านะครับนะขวานฟ้าหน้าดำก็เฟี้ยงนะครับขวานไปนะครับอืมอายักษ์ก็อ้า อย่างนี้นะนะครับเออนะครับดีอกดีใจกันนะเตือนนะครับไอ้แก้วไอ้มึงก็ไปฆ่าไก่ให้แม่ตัวหนึ่งนะครับแม่บนบันสันกล่าวไว้เมื่อกี้นะครับแต่พอขวานฟ้าหน้าดำมาฆ่ายักษ์ได้เดี๋ยวแม่จะเลี้ยงเหล้าไหไก่คู่นะครับเห็นไหมล่ะโอ้ยนะครับพอชาวแก่คนเฒ่าคนแก่นะครับเอาไก่มาคนละตัวแล้วกลัวเหล้าคนละไหนะครับสมัยขวานฟ้าหน้าดำสมัยเมื่อก่อนนะชอบมากขวานฟ้าหน้าดำ <laughs> เออนะครับเห็นไหมแล้วมันก็ไปเลี้ยงนะครับมันหลอกนะครับเห็นไหมนะครับบางทีนะครับนะนะครับคนเฒ่าคนแก่เช้าแล้วเว้ยนะครับตอนเช้านะสายๆมันจะออก นะครับมันนั่งเรียงกันเป็นเต็มนะครับนะเออนะครับนั่งเรียงนะครับเตรียมข้าวเตรียมน้ำมารอเลยนะมาดูขวานฟ้าหน้าดำนะครับนะท่านผู้วิเศษเห็นไหมล่ะนะครับเมื่อก่อนในคนเฒ่าคนแก่นะครับไม่ต้องว่าคนอื่นนะแม่ลุงมงคลนี่แหละครับว่าอ่าอ่า นะครับนะโอ้ยนะครับยกมือไหว้อะ เออนะครับแล้วก็โอ้ยนี่ก็ตนบุญตนบุญนะครับเหาะลอยได้นะครับเพราะเขาได้ฟังในกันในนะครับวิทยุนะครับในนิทานนะครับที่ไปไปวัดไปวานะครับนะนะครับหลวงพ่อหลวงพี่นะครับว่าเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับโอ้ยอันนี้เจ้าเมืองเหาะเหินเดินอากาศได้ไหว้กันอยู่นี่นะนะครับนั่งไปด้วยนะไหว้ไปด้วยนะครับฟังคำสั่งสอนของเขานี่นะครับนะเออฟังคำสั่งสอนนี่ขวานฟ้าหน้าดำนะครับนะโอ้ยนะครับนะเห็นไหมล่ะนี่แหละครับเออนะครับนะครับมันเมื่อก่อนลุงมงคลก็เชื่อนะครับคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเราเป็นเด็กกันนะครับนะเออเป็นเด็กนะครับเออมันไม่ใช่หรอกนะครับนะแต่เราก็ทันสมัยมากกว่าแม่เรานะครับเออแล้วก็คนแก่คนเฒ่าในละแวกเดี๋ยวนี้ตายกันไปหมดแล้วครับพวกนั้นนะครับเหลือแต่แม่ลุงมงคลนะครับนะแม่ลุงมงคลอายุยืนนะครับอายุจะร้อยแล้วนะครับนะเห็นไหมล่ะนั่นแหละครับเห็นไหมอืมท้ายที่สุดแล้วก็แม่ก็มาตื่นนะครับเห็นแม่แม่มาตื่นแม่เข้าวัดเข้าวานะครับแม่ลุงมงคลก็ตื่นแล้วนะครับตื่นจากสิ่งเหล่านั้นหมดแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกแม่ลุงมงคลเนี่ยเห็นจะแก่อย่างนั้นนะรู้หมดนะนะครับพอเข้าวัดเข้าวาเข้าอะไรเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยลุงมงคลบวชแล้วนะครับเดี๋ยวนี้สะดุ้งตื่นแล้วนะครับตื่นแล้วแม่ลุงมงคลตื่นแล้วไม่โง่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับไม่โง่แล้วมันมีไม่จริงหรอกเห็นไหมเออมันมีไม่จริงนะครับเออทางนาคทางภาคอีสานเขานับถือนาคเห็นไหมทางเหนือเขาก็ไม่ได้นับถือนาคเท่าไหร่หรอกเห็นไหมล่ะเออทางเหนือโดยส่วนมากแล้วเห็นไหมที่เขาสร้างกันก็จะเป็นมังกรบ้างนะครับเห็นไหมล่ะเออก็จะส่วนมากก็จะเป็นมังกรนะครับนะนะครับไม่ใช่นาคนะครับมังกรนะครับนะมังกรนะครับเพราะมีแข้งมีขานะครับแต่วัดอะไรนะนะครับมาแล้วแต่คนเชื่อถือนะครับเห็นไหมเอ่อไปที่อาจารย์เฉลิมชัยนะครับตรงนั้นนะเขาก็อันนั้นก็สร้างเป็นวิมานนะครับวิมานแก้วเห็นไหมสร้างเป็นวิมานแก้วนะครับตรงนั้นนะเขาเรียกว่าความนับถือนะครับเห็นไหมล่ะสร้างเป็นวิมานแก้วนะครับให้เราเห็นนะครับไม่ดึงให้คนไปหลงมัวเมาเกี่ยวกับนาคนะนะครับวิมานแก้วคือทำดีก็จะได้ดีนะครับแต่เข้าไปสู่วิมานนั้นๆนะครับเห็นไหมนั่นแหละนะครับ